สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทางภาคเหนือนะฮะโดยเฉพาะที่ทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่เองนะฮะช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะมีสวนนะครับอยู่ชนิดหนึ่งนะฮะที่พวกเราชอบมากๆก็คือ สวนของสตอเบอรี่นะครับ ซึ่งสวนสตอเบอรี่เนี่ยก็จะมีมากทางอำเภอแม่ริมนะครับ แล้วก็ทาง ที่เป็นสวนของภูเขานิดหนึ่งนะครับ ก็อยู่แถวอำเภอสะเมิงนะฮะ ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเชิงเขานิดหนึ่งนะครับ ที่พวกเราสามารถที่จะแวะเวียนนะครับ แล้วก็ ไป พักผ่อนนะครับ พร้อมกับเราก็สามารถที่จะไปชมสวนสตอเบอรี่ได้นะครับ โดยที่ สวน แต่ละที่นะครับก็จะมีสตอเบอรี่ให้เรา เลือกนะฮะที่จะเก็บแล้วก็ ทดลองชิมนะฮะรสชาติที่ เป็นสตอเบอรี่จากสวนสดๆเลยแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ เข้าไปเก็บนะครับ โดยที่ทางเจ้าของสถานที่นะฮะเจ้าของสวนเนี่ย ก็จะเอาตะกร้านะฮะให้พวกเราแล้วก็เราไปเก็บกันเองนะครับ ซึ่ง ในการเก็บแต่ละครั้งนะครับ ในการเก็บแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมี วิธีการนะครับในการที่เราจะเลือกนะฮะ เก็บเฉพาะส่วนที่ สุกๆสวยๆนะครับ แล้วก็จะ มีทัศนียภาพให้พวกเรามองดูนะครับว่าเอาเป็นภูเขานะครับ หรือว่าเป็น ที่ที่เป็นหุบนะฮะหุบเขานะฮะก็จะมีให้พวกเราได้ทดลองแล้วก็ได้มีความสุขนะฮะแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการเก็บสตอเบอรี่แบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่ามีใบไม้นะครับที่เขาใช้คลุมดินนะฮะแล้วก็ให้ พื้นของ ตัวสตอเบอรี่นะครับไม่ไม่ไม่ถูกกับพื้นนะฮะไม่ถูกกับพื้นที่เป็นส่วนของดินนะครับ ก็จะเป็นสวนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สตอเบอรี่ก็ ถ้าเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถที่จะเก็บได้เนี่ย ก็จะมีให้เรานะฮะ เลือก ที่จะดูนะครับว่า มีแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ ลองไปดูกันนะครับ ก็แบบนี้นะฮะก็จะมี สีสวยๆนะครับ แล้วก็ลูกโตๆนะครับ ซึ่งเป็นความฝันของหลายๆท่านหลายๆคนนะครับที่ ถ้ามีโอกาสขึ้นมาทางเชียงใหม่นะฮะสักครั้งหนึ่ง ก็จะ มาแวะนะฮะแล้วก็เก็บสตรอเบอรี่ สดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทาน อย่างสดๆนะฮะ ซึ่งก็เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งนะครับ ที่อยากจะให้ หลายๆท่านได้มาสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะเย็นนะฮะ ใกล้ๆกับ ภูเขาหรือว่าเชิงเขานะฮะ แล้วก็มีการ ปลูกสวนสตอเบอรี่ให้พวกเรา ได้เพลิดเพลินนะครับ ไปกับการเก็บสตอเบอรี่แบบนี้นะครับเนาะ ถ้าหากท่านใดนะครับมีโอกาสได้ขึ้นมาทางภาคเหนือหรือ ทางจังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะทางอำเภอ แม่ริมนะฮะหรือว่าทางสะเมิงนะครับ พวกเราก็จะเจอสวนสตอเบอรี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ ลงไปนะครับเก็บแล้วก็ เอาไปฝากเพื่อนๆนะฮะหรือว่าเราจะ ทานเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็ ฝากเป็นอีกช้อยหนึ่งนะฮะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่อยากจะ เพิ่มความสุขนะฮะ นะกับวันหยุดนะครับ หรือว่าเพิ่มความสุขกับ การพักผ่อน ที่ ค่อนข้างที่จะโรแมนติกนะฮะโดยเฉพาะ กับสวนสตอเบอรี่ที่ ภาคเหนือนะฮะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ